ดับสิ้นสุดลงแล้วนะ ให้ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากพวกเรามี
ถัดไปครับขอกราบเชิญท่านประธานนะครับได้เปิดโปรยตรงดอกไม้ ที่ที่จัดเตรียมไว้ให้ทุกท่านนั่งลงครับสารภาพไปแล้วนะครับแต่ว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองนะครับหลวงปู่เฉลิมนะครับที่ชาวอำเภอเขาฉกรรจ์นะครับทั้งจังหวัดสระแก้วเลยว่าได้นะครับที่ให้การเคารพนับถือกราบไหว้นะครับมอบของที่ระลึกครับเป็นพระนะครับ
เจ้าวาดวัด เขาสามสิบ เรียนท่านเมตตาศิริบุตร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นห้าแห่งนะครับคือหนึ่งเทศบาลตำบล แล้วก็สี่องค์การบริหารส่วนตำบลที่พืชเศรษฐกิจส่วนใหญ่ ยางพารานอกจากนั้นก็เป็นพืชสวนที่สำคัญก็คือมะม่วงก็มีมะม่วงแปลงใหญ่ที่อำเภอ เขาฉกรรจ์ภาพรวมเนี่ยทำนาเสริมนะครับมาต่อยอดแม้ทั้งศูนย์พัฒนาชุมชนนะครับทำให้มีส่วนราชการจังหวัดครับของส่วนราชการอำเภอ ปศุสัตว์อำเภอ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้
คุณเมตตาศรีบุตร ในฐานะประธานแล้วก็ คณะกรรมการทุกๆท่านด้วยความเคารพนะครับ ผมนายชวเนศ บุญประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะครับพร้อม ก็ผ่านมาได้ระดับเขตมาได้แล้วนะครับมาถึงนี้ก็มีความภาคภูมิใจมาก ครับที่จะนำเรียนทางคณะกรรมการ ว่าทำไมถึงเป็นหมู่บ้านหนองโควิดในปีนี้เพราะว่าต่อปีนี้ก็ได้เป็นหนองโควิด ครับมีมีการพัฒนามากขึ้นมากมายมากมายซึ่งอันนี้น่าชื่นชมเพราะว่าเขาไม่เขาไม่ย่อท้อ เขาพลาดไปเขาสู้แล้วก็ เอาที่กรรมการแนะนำเอาที่ต่างๆแก้ไขข้อบกพร่องทุกอย่างไปทำ จนสุดท้ายก็เป็นที่หนึ่งของปีนี้
พันเอกกิตพลศรีทองค่ะผู้แทนจากกรมนภาคหนึ่งค่ะ นายนพรัตน์ไวยอัมพานะคะผู้แทนจากสำนักงานปปสค่ะ วรรัตน์อุ่นตานะคะฝ่ายเลขาค่ะ นางสาววาสนารักกัดค่ะฝ่ายเลขาค่ะเพื่อที่จะเอาไปถ่ายทอดให้กับหมู่บ้านอื่นๆนะคะแล้วก็ ตั้งแต่เดินทางเข้ามาก็เห็นความสวยงามของหมู่บ้านนะคะแล้วก็ ขอเป็นกำลังใจให้ สามารถเข้าสู่ในระดับภาคได้นะคะทีนี้
มันจะมีเงินรางวัลด้วยนะคะ แต่ทำไมเราไม่อยากได้ รางวัลชมเชยใช่ไหม นะคะ ก็คณะกรรมการประเมินเนี่ย เราจะไม่ดูในเรื่องเฟอร์นิเจอร์หรือว่าเครื่องประดับต่างๆที่ท่านนำเสนอเราจะดูผลงานของท่านนะคะ
เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปทั้งคนเข้ามาศึกษาดูงานทั้งคนไทยและคนต่างชาตินะคะซึ่งทำให้เกิดสร้างงานสร้างรายได้เข้าหมู่บ้านของเรานะคะกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดศูนย์เรียนรู้
คณะกรรมการในเรื่องของเอกสารนั้นเราทำอย่างเป็นระบบเป็นระเบียบสามารถเปิดดูได้ลงลึกความรายละเอียดเพียงท่านไปสแกน คิว อาร์ Code ในแผนที่เดินดินของชุมชนของเราท่านจะรู้รายละเอียดหมดในหมู่บ้านของเรานะคะ
ประชุมประชาคม เป็นประจำ ทุกปีนะครับ
เป็นสูงสูงวัยครึ่งหนึ่งยังไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำเนาะ
พอร้อยรับมาเรื่องของสุขภาพเนาะประชาชนสุขภาพดีจะเห็นแล้วที่นี่ไพ่ฟ้าหน้าใส อ่า
ได้แล้วล่ะว่าหมู่บ้านเนี้ยก็จะเป็นเหมือนท่านที่ท่านผู้ใหญ่เล่าให้ฟังธนาคารขยะนะคะก็เอ่อ ขอบคุณมากที่เป็นชื่นชมนะคะที่ที่ที่
อย่างเช่นเรื่องของพื้นที่ทางการเกษตรว่าส่วนใหญ่แล้วเราเตรียมเรื่องของการรับมือภัยเสี่ยงต่างๆ
ขออนุญาตถามทางคณะกรรมการนะครับ
บาท เราเอาไปซื้อเจ้าของที่ที่ตรงนี้
หมู่บ้านนะครับมาสู่ระดับภาคได้
เขาจะพยายามพูดภาษาไทย อ่าแล้วเราก็ เราเราก็ไม่เก่งภาษาเท่าไหร่ค่ะจะใช้โซเชียลเอา
ทำมาต่อยอด
ชาวญี่ปุ่นจะชอบมากค่ะงาน
แต่ถ้าหลังไมค์ท่านมาสัมผัสได้เลยทุกโครงการทุกสี่ความสามัคคีครับห้ามีการเข้าร่วม ครับนี่คือความจริงที่เกิดขึ้นกับหนองกวิทครับท่านจริงครับทุกอย่างอาจจะไม่มีในแฟ้มให้ท่าน
จะมีการดูงานอีกตรงไหนท่านผู้ใหญ่
ตอนนี้จะเป็นเวอร์ชันหนึ่งครับ
แต่ที่ชนะเด็กเขานำเสนอดีมากเลย
ถ้วยพระราชทานมานะคะ ก็จะถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะคะ
เป็นประธานที่ท่านมีการทำขาย
ตรงนี้เป็นฐานเรียนรู้
รู้กลับไปทำที่โรงเรียนสาม
ของตามครัวเรือนเขานะครับ ครัวเรือนสองต้นปลูกไว้กินกัน
อันนี้ใครคิด อันนี้ใครคิดคุณ เออ
สิ่งที่เราได้คือ น้ำมันที่
จะได้สิบ
น้ำมันเรา
สิบโลจะได้น้ำมันสองลิตร
หมายถึงว่าที่เขามานี่คือไกด์ค่ะ
จะไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวค่อยไปดู
เดี๋ยวมีมีจุดไหน
อันนี้อันนึงอันนี้อันนึง
ก็เลยแบ่งสินค้าไปที่ลาดพร้าว
เป็นเซ็นทรัลเวิลด์อยู่ในห้องแอร์ได้อยู่เนาะเราเนาะ
อันนี้ใบลอย
ของ แปรรูปจาก รียูสนี่แหละค่ะเป็นกระเป๋านะคะ จากวิไลชุมชนเข้ามาสนับสนุนในชุมชนของเรานะคะค่ะ
นำมาบูรณาการนะคะรวมทั้งเราเอาเศษผ้าขาวม้านะคะจากเดิมนะคะให้ท่านตอบเป็นชื่อแบรนด์ของท่านเองนะคะซึ่งวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด กันยาเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปจำหน่ายที่ศูนย์ราชการนะคะร่วมกับทางพชนะคะสามารถที่จะไปอุดหนุนสินค้าจากหนองโควิดได้นะคะก็จะเป็นแบรนด์ของตัวท่านเองก็คือจะมีชุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด นะคะเราจะมีชุดต่อเป็นชื่อท่านเลย นะคะค่ะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า ผู้ใหญ่นะ
มาเลย
นะคะเดี๋ยวเชิญค่ะ
ได้จะทำอะไรจะเล่าอะไรให้ฟังกัน
ก็ทำตั้งแต่ขั้นตอนง่ายๆก่อนคือการทอก็ให้เขามานั่งทำวันนี้เขามีรายได้ ที่เป็นการส่งเสริมเด็กนะคะและสิ่งที่สำคัญเราส่งเสริมต่อยอดภูมิปัญญา เด็กที่นี่ทำได้ทุกคนนะคะ
ก็จะ
ใช่ค่ะ เราเราขอแกนนำแค่สามนี้สำคัญมากเลยไลฟ์สดของที่อยู่บนสูง ใช่ค่ะ วันหนึ่งที่ค่ะมีออเดอร์ค่ะทำตามออเดอร์
กระจายค่ะไม่ได้เอาไว้คนเดียวเลยค่ะ กระจาย